สวัสดีครับ อ๋อ นี่คันนี้ครับ เปลี่ยนเกียร์ซะเลยครับ มันไม่มีเกียร์ฝากครับ เกียร์ตัวเก่ามัน เปลี่ยนเกียร์ตัวนี้ครับ มีเกียร์ฝากมาเรียบร้อยครับ มาพร้อมดำเลย กระบอกดำไล่เบาครับ ประมาณ 2 ตัน เกียร์รุ่นใหม่ เกียร์สเดนชาร์จ โอ้ เกียร์อะไร เกียร์อะไร นี่ เกียร์รถเอ้ยเจ๊ สุยชรุยเจ๊ สุยชรุยเจ๊กระดอเจ๊ อุปกรณ์เกียร์ ไม่ชุดเวียนเลย
ไม่มีละ
เจ็บเกียร์เนาะ นี่วินเร โอ้ มีเบรกไดติด เจ็บเบรกได เบรกมือ
นี่นะ นี่นะผม
อ๋อ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเลย เกียร์ตัวนั้นมาชนเครื่องตัวนี้เลย แล้วช่างกำลังทำฝาท้ายอยู่ครับ นี่ฝาท้าย ก็แบบไหนนี่ ฝาท้ายก็ไล่เบา เจาะเอาข้างบนเลย เอาเมื่อกี้มึงเอาอันไหนเจาะ อันเล็ก อันเล็กแรงไม่ถึง มันต้องเจอพี่บิ๊ก นี่ครับ มันต้องเจอรุ่นนี้ มันต้องเจอสว่านยุค 90 นี่ ถึกทนนะ ถ้าไฟรั่วแล้วก็เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวก็ทำฝาท้ายเสร็จปึ๊บ แล้วก็จะเอาแถมแท่นกระบอก ทำแท่นกระบอกดำครับ อ่ะ นี่ เร็วๆ เว้ย ช่างสีไล่ทำสีแล้ว เร็วๆ เร็วๆ หน่อย เองนี่ ไอ้สองตัวนั้นไปไหน มันไม่มาแล้ว เปิดเรียนเนี่ย เฮ้ย มียกไหมดิ มึงไปตั้งหลักมาจากนู่นเลย ไปยกมัน ไปยกมา เออ
รถนี่เติมมาพอ
อ่ะ ลบตุ๊ด ยกลบลงตะเล่าเลย เดี๋ยวมันจะยก ยกเลย ยกเลย เออ เออ นี่ได้เข้าป่ามันเนี่ย แรง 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 เออ รถแรง เวฟแรง เวฟแรง โอ้ นี่มีบันไดสองข้างเลยนะมั้งนี่ คันนี้ คันไหน คันนู้นก็ เอ้ย นั่นเนี่ย น่าจะมีทุกคันเนี่ย สองข้าง เออ ไอ้ช่างน้อยมันเจาะแล้วนะ เสียงโครมคราม เออ เฮ้ย รับคุ้มก่อนไหมเฮ้ย เรียบร้อย แจ๋ว นี่เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ของอะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยครับ โตโยต้า ก็เอฟซีท่านหนึ่งก็บอกว่ารถไม่วิ่งครับ เครื่อง 11 แรงฮะ เปลี่ยนวินบนวินล่างแล้วยังไม่วิ่งอีกก็ต้องเปลี่ยนเครื่องฮะ ใส่เป็น 15 แรงไปเลยอะ วิ่งแน่ๆ ครับ ว่ามันไม่คมเลยอ่ะ เห็นไหม ไม่คมเลยอ่ะ รับก่อนไหม รับก่อนไหม เออ เข้าแล้ว นี่ครับ จะตัดบูชไปติดตั้งครับ เจาะเสร็จก็บูชครับ นี่เหล็กแป๊บนี่สำหรับทำบูชโดยเฉพาะเลย นะ ขวานซะหน่อย ไม่งั้นเหล็กไม่เข้าครับ รูเล็กๆ นี่ครับ ขวานแบบนี้ ไว้ข้างใน นี่เอาไปใส่ที่กำลังเจาะอยู่อะ เอาไปใส่ข้างละตัวครับ นี่ครับเหล็กตัวนี้ ใช้ตัวนี้ อันนี้กี่มิลไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้า เฮ้ย ผิดแล้วมั้งอันนี้ ผิดท่อนละ ผิดท่อน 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 โอ้ เสียงดังครับ เดี๋ยวให้ช่างเจาะไปก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาดูตอนเปลี่ยนเกียร์วางดำครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ